สวัสดีครับ อยู่กับผมเหมือนเดิมนะครับ ฟิล์ม Relax in Heart นะครับ วันนี้ผมก็จะมาพูดในหัวข้อเรื่อง หยุดตั้งคำถามแล้วคุณจะทำได้นะครับ คือถ้าคุณอยากจะทำอะไรให้มันสำเร็จใช่ไหมฮะ คนส่วนใหญ่เลยนะ พอสมมติถ้าแบบว่าคุณอยากจะออกกำลังกาย หรือว่าคุณจะทำอะไรก็ตามเนี่ย เวลาที่เราลงมือทำอะไรไปแล้วอะ เอ่อ อย่างเช่นแบบว่าเฮ้ย คุณจะกินเริ่มกินคลีนเพื่อสุขภาพในวันนี้ คุณจะเริ่มกินอาหารคลีนนะ พอคุณจะเริ่ม เอ่อ วันแรกเนี่ยที่คุณจะเริ่มทำ สิ่งหนึ่งฮะที่คนส่วนใหญ่เป็นกันมากที่สุดเลยก็คือตั้งคำถามครับ ตั้งคำถามว่า เอ๊ะ แล้วถ้าเกิดทำไม่ได้ขึ้นมาล่ะ แล้วถ้าเกิดทำไปได้แค่สามวันแล้วหยุดทำล่ะ รู้ คุณรู้ไหมครับ วิธีการที่คุณจะประสบความสำเร็จอะ สิ่งหนึ่งที่คุณต้องมีเลยก็คือวินัยและการจะสร้างวินัยเนี่ย คือคุณต้องเลิกตั้งคำถามครับ ทำแบบไม่ต้องคิดอะ ทำมันไปเลย ถ้ากินคลีนกินไปเลยครับ ไม่ต้องคิด สมมติถ้าพรุ่งนี้ผมจะกินคลีนใช่ปะ ก็แค่เข้าเซเว่นไปหาอะไรกิน คือไม่ต้อง ไม่ต้องคิด จริงๆตอนนี้ไม่ควรคิดเลยซ้ำ แค่พรุ่งนี้จะหาอาหารคลีนกิน คิดแค่นี้ครับ แล้วคุณจะทำได้ ถ้าคุณจะเริ่มออกกำลังกาย พรุ่งนี้คุณจะเริ่มวิ่ง เอ๊ะ แล้วจะวิ่งเวลาไหนดี ไม่ต้องคิดครับ พรุ่งนี้ตั้งนาฬิกาปลุก พรุ่งนี้หกโมงเช้า วิ่งเลย สิบห้านาที ยี่สิบนาที แค่เนี้ย วันถัดไปก็ตื่นเช้ามา อะลองดู สิบห้า ยี่สิบนาที เอ๊ะ แล้วถ้าเกิดว่าทำไม่ได้ อย่าไปคิดอย่างนี้ครับ ไม่ต้องคิด หยุดตั้งคำถาม คนส่วนใหญ่ที่มันที่ไม่ประสบความสำเร็จกัน ก็เพราะว่าตั้งคำถามเนี่ยนะฮะ คำถามคือสิ่งหนึ่งที่ทำให้คนไม่ประสบความสำเร็จ เพราะเมื่อคุณตั้งคำถามมันจะมีคำถามมากมายเต็มไปหมดเลย ถ้าเกิด ถ้าเกิดว่ามันเป็นอย่างนั้นล่ะ และสุดท้ายคุณก็ไม่ได้ทำ จริงไหม เหมือนที่ผมทำ YouTube เนี่ย ทำ ทำอยู่ทุกวันเนี้ย เฮ้ย ถ้าเกิดว่ามีคนไม่ชอบล่ะ ถ้าเกิดว่ามีคนกด dislike คลิปผม แล้วคอมเมนต์แบบว่าคลิปผมมันไม่ดีล่ะ ถ้าเกิด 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 ผมไม่สนใจครับ ผมทำต่อเรื่อยๆ ใครจะชอบไม่ชอบผมไม่คิดแล้วหน้าที่ของผมมีแค่ทำแล้วก็โพสต์มันลงไป แค่นั้น ผมไม่สามารถบังคับให้ใครมาชอบคลิปของผมได้ ไม่สามารถบังคับใครได้เลย แต่ผมบังคับตัวเองได้แค่นั้น รู้แค่นี้ ไม่จริงๆไม่ควรคิดด้วย ทำมันไปเลย แต่ผมก็ทำมันมาสักระยะหนึ่งแล้วล่ะ เรื่องนี้ใช้ได้กับทุกเรื่องในชีวิตคุณครับ อ่ะ คุณอยากเริ่ม เอ่อ เขียนแผนในชีวิต หยิบหยิบหนังสือเปล่าๆมาเล่มนึง ถ้าไม่มีกระดาษอะไรก็ได้เล่มนึง ปากกาดินสอได้หมดมาแท่งนึง เริ่มเขียนเลยว่า พรุ่งนี้มีเรื่องอะไรที่คุณต้องทำบ้าง เริ่มเขียนแพลนในชีวิตตัวเอง เพื่อที่เมื่อถึงคราวสำคัญ คุณจะได้ไม่ลืมว่าวันนี้คุณมีแพลนอะไรที่คุณจะต้องทำ เพราะว่าถ้าไม่เขียนสุดท้ายแล้วลืมครับ คนส่วนใหญ่ก็เป็นอย่างเงี้ย คือมันลืมจริงๆนะ ผมว่าเป็นก่อนที่ผมทุกผมเขียนแผนมาได้ตอนนี้น่าจะเขียนตั้งแต่เดือนที่ห้าฮะห้าหกเจ็ดแปดเก้าห้าเดือนละ ชีวิตผมดีขึ้นเยอะเลยนะตั้งแต่ผมเขียนแพลนผมไม่ได้เขียนอะไรให้มันยุ่งยากเลยผมเขียนแผนแค่ มีธุระสำคัญอะไรบ้างมีรายจ่ายอะไรที่ต้องจ่ายในวันนี้บ้าง เขียนแค่นี้ครับ แล้วคุณจะรู้เลยว่ามีค่าใช้จ่ายอะไรที่มันกำลังจะมามันจะทำให้คุณบริหารเงินได้ด้วยเพราะว่าค่าใช้จ่ายตัวนี้กำลังจะมาในวันนี้แล้ววันนี้มีธุระสำคัญอะไรที่คุณจะต้องไปจัดการให้เรียบร้อย มันจะทำให้คุณไม่ลืม แค่นั้นเอง เวลาที่คุณอยากจะลงมือทำอะไรสักอย่าง อยากผมอยากให้คุณทุกคนนะครับที่เข้ามาฟังเลิกตั้งคำถาม ว่ามันถ้าเกิดว่ามันไม่ดีล่ะถ้าเกิดว่าถ้าเกิดว่าผมพูดเนี่ยถามว่าผมที่ผมพูดเนี่ยผมพูดดีไหม ผมก็คิดว่าผมไม่รู้ว่าผมก็ทำมันดีที่สุดในแบบของผมแล้วกัน มันอาจจะดีสำหรับใครบางคนและอาจจะไม่ไม่ดีเลยสำหรับใครอีกคนนึงเชื่อไหมล่ะคนร้อยคนเข้ามาดูคลิปผมอะคิดไม่เหมือนกันทั้งหนึ่งร้อยคนบางคนชอบก็กดไลค์บางคนก็โอเคก็พอฟังได้ฟังไปงั้นๆบางคนไม่ชอบเลยฟังได้แค่สองวิสองวิพอกดออก ก็มี ผมเชื่อว่าก็มีเต็มไปหมดเพราะตัวผมเองก็เป็นอย่างนั้นกับคลิปเนี่ยผมไม่สามารถชอบได้ทุกคลิปบน YouTube แล้วผมก็เฉยๆกับทุกคลิปหลายคลิปในบน YouTube ผมไม่ชอบเลยกับคลิปนี้ใน YouTube ตัวผมยังมีเลย เพราะฉะนั้นคนอื่นเองก็มีเหมือนกัน เวลาที่คุณอยากจะลงมือทำอะไรเลิกคิดเลยนะครับแต่คุณจะทำมันได้ คุณไม่ต้องไปสนใจว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นไม่ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น คุณจะหาทางออกได้แน่นอนแต่สิ่งหนึ่งที่คุณจะต้องสร้างมันขึ้นมาก็คือวินัย ทำมันให้ได้ครับ นะ เลิกตั้งคำถามชีวิตคุณจะดีขึ้นหลายๆอย่างเลยแค่คิดแต่ทำเลย แค่คิดหมายถึงว่าแค่คิดแล้วคุณก็ทำไปเลยไม่ต้องคิดว่าหลังจากที่ทำแล้วจะเกิดอะไรขึ้นหยุดคิดครับเมื่อเมื่อถึงขั้นตอนที่สองเนี่ยหยุดคิดเลยทำมันต่อไปเรื่อยๆเดี๋ยวคุณจะรู้เองว่าคุณจะแก้ไขมันยังไง นะครับแต่มันเป็นการฝึกวินัยของตัวคุณด้วยโอเคครับวันนี้ก็ห้านาทีละวันนี้ก็มีเรื่องจะมาพูดประมาณนี้ยังไงก็ขอ เป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะครับผมอย่าลืมผ่อนคลายในหัวใจของคุณด้วยนะครับสำหรับวันนี้ Relax in Heart สวัสดีครับผม